ไอ้เหี้ยนี่ขโมยรถ
ไม่
โอ้ยกดผิดไอ้สัตว์999
ไอ้เหี้ยนี่ขโมยรถ
เออ
กูเหลือขาดที่999ไอ้สัตว์
ใครขโมยรถตี
นี่ไงนี่ไง
999 999แล้วโยนมา
โอเค
เอาแม่งเอ้า
เอาไป
โดนอีดีสัตว์
ไอ้สัตว์หมดตูด
ขาดอีกสองขาดอีก
มันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถมึงแล้วป่ะ
ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ไม่ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
ปล่อยมันไป
เรียกหมดตูดเลยไอ้สัตว์
มันขึ้นรถมึงไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เนี่ยนะ ไอ้ที่ตัดเดดล็อกเนี่ยนะ
เออเนี่ยไอ้ชุดขาวเนี่ย
เออ
ไหนว่ามันใส่จำนวนตรงไหนวะปอน
ยังไงจำนวนตรงนี้กับตรงกลางเนี่ย
ไม่มีอ๋อเนี่ย
ไอ้ซ่าหีแตกใช่ปะนี่จูดูดต่อยสัตว์
เอาละ
เอาเอา เอาเอา
มีปัญหากันว่าจะเป็ด
เออกดอะไรเปิดไมค์ตัว M ใช่ป่ะ
N
N ทำอะไรแก
เอาแม่งเลยมั้งเอาไหม
เฮ้ย
ทำไม
เอาไหม
เฮ้ยเอาเลยเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยแม่งหวั่นไส้ว่ะเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเลยไอ้เหี้ยแม่
เอาที่
ไอ้เหี้ย
งกูตีนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไหนไหนดูดิ
เอ๊ะ
ทีละคนทีละคนมันจะโดนกันเอง
เดี๋ยววะเดี๋ยว
สัตว์เล็งจูดูดว่ะ เอาอะไรอ่ะ หืม เงี้ยเฟี้ยวอ่ะฮะเหี้ยวิ่งลุมเป็นหมาเลยสัตว์ ไปไหนไปไหน
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปรีบซื้อรถเถอะไอ้เหี้ย
รีบซื้อรถเดี๋ยว
ต่อยมาต่อยก่อนเลย
เย็นเย็น
ไม่รู้ดูกูเอาเอสทูด้วย
ติ๊กติ๊กไอ้ฟองเงินนี่ฟองเงินแดงนี่
เฮ้ยกูไปรถตู้ด้วยไปรถตู้ด้วย
เอามึงคนขับมันก็ต้องติ๊กดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอกูด้วย
ไอ้ตานไอ้รอยตาน
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไป
รอยตานก่อนเอ้ย
เฮ้ยอย่าไปทางนั้นไอ้ปอนทางนั้นมันเสี่ยงไอ้สัตว์รถตู้เขารู้อยู่ว่าไอ้เหี้ยมันเป็นรถแบบประเภทไหน
<laughs>
โอ้ยชนตั้งแต่ไปไหนไม่ไปไหนเลยเฮีย
เออ เฮ้ยอะไรวะจักรยานนะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันฝึก รถ ฝึกขับ
ขับสวนเดี๋ยวก็โดนตำรวจจับอีกไอ้เหี้ย
ดูดิ
เอ้ย
ดูดิเหี้ยก็เกลือเลยอ่ะตีน้ำไปตี
กู
ทำเหี้ยอะไรมึงอะมาร์คมึงก็ต้องไปดิมึงก็พยายามเลี่ยงกลางเมืองอะ
เฮียกูกลับไปเมื่อกี้อ่ะอ้าวอ้าวไอ้อะไรต่อยเขาบอกเขาลุมคืนเลยเฮีย
เซมารุ
ไอ้เหี้ยนี่มันฝึกขับมอไซค์โดน
ชอกา
เอ๊ะในรถตู้คันนี้มีพวกแบบแก๊งโจรชั่วอยู่4 คนเลยนะมึง
แต่ไม่มีปืนไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
ต่อยเลยไอ้เหี้ย
อ้าวรถพังเนี่ยน้ำมันหมด
ทำไมน้ำมันหมดไวอย่างวะ
ไอ้เหี้ยมึงรถออกใหม่มึงยังไม่ซื้อเหี้ยอะไรเลย
ตีมาพาไปซื้อน้ำมันเนี่ยเหี้ย
ผมมีน้ำมันผมพกน้ำมันมา
เออจบ
เติมสิเติมสิ
ก็ดีกูนั่งรอ
เติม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 
โดนลูกศรอัดหัวไอ้เหี้ย แฮร์รี่ยิงลูกัสไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อหมอไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยมึงจะดิฟตลอดทางไปไหนนะน้อง เออ
เฮ้ย
เอ้ยหมอ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อสอนเลนเนี่ยสอนเลน
เอ้ย จริงๆมึงเข้าทางนี้ก็ได้นะมึงไม่ต้องอ้อมหรอกเออแต่ช่างแม่งเหรอ
เออช่างแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยอย่าทำให้มันยุ่งยาก
ไอ้ใครขับสวนกดด่าเลยเหี้ยขับเหี้ยพวกไม่ควาย
นะ เฮ้ย เดจาบูเดจาสปีก
เล่น รถตกทะเลนะไอสัตว์
ยางแตกไอ้เหี้ยฮาแล้วไอ้มีที่ซ่อม
จะเล่นนะมึงเหี้ยเพิ่งรถเพิ่งออกใหม่เหี้ย
เออเขาอากินะนี่หว่า
แล้วใครจะเป็นคนฟอก
แต่กูฟอกเองกูอยู่60,000
แล้วมึงขับรถได้ไหม ฮะมึงขับรถได้เปล่า
เฮ้ยดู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 
เออนะไอ้จนได้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยจนได้
เนี่ยเล่นเนี่ยเล่นไอ้เหี้ย
นี่แหละไอ้เหี้ย
รถสวยครับพี่
ไอ้เหี้ย
แรงยังวะไอ้สัตว์
กูดูกากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้รถใครเนี่ยรถตู้ใครเนี่ย เราไปหาคนที่ไม่มีพรรคพวกดีกว่า
กูเห็นไอ้พวกแจกปั่นจักรยานมึงดูดิ
เออไปหาแก๊งปั่นจักรยานดีกว่าปะ
มันบอกให้กูจอดวะไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมอนจุก
มันคือใครวะ
เมื่อกี้ไงไอ้ตำรวจไอ้รถแอดมินอะปอนไอ้เหี้ยแม่งบอกให้พวกกูจอดเลย
หาว่ากูขโมยรถอีกอ่ะก็ดูชุดดิเฮียชุดผู้เล่นใหม่ขนาดนี้แล้วดูรถที่ขับอ่ะ ไอสัตว์ขับH2ไอ้เหี้ยผู้เล่นใหม่2 คนไอ้เหี้ยแล้วหน้าตาแต่ละคนแม่งคนไม่น่าไว้ใจเลยไอ้เหี้ยใบขับขี่ก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มีสักบาทไอ้เหี้ย ไหนเป็ดที่นั้นอยู่ไหนวะ ที่กุดกัญชาพาไปดูดิ
โอ้ยมันอยู่ไกลเด้
ก็จะทำอะไรแล้วในนี้ก็ไม่มีอะไรทำ เมืองนี้มันอะไรกันเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวเลย รถก็ไม่ใช่ของตัวเอง ไอ้เหี้ยใครอะวิ่งอยู่เฮ้ยผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ไปคุยกับมันดิ แต่งตัวนักมวยชนะไอ้แซฟ จอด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 
เขาเพิ่งไปต่อยกัน
ไปไหนครับพี่ ไปไหนครับ
ไอ้เหี้ย เขาแต่งตัวไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะไอ้เหี้ย
ผู้เล่นใหม่นี่แหละชุดผู้เล่นใหม่ มันก็ยังมีให้เลือกอยู่เลย จะไปกลัวอะไรเอา
ผู้เล่นใหม่ก็ผู้เล่นมาเราแหละเหี้ย
ไปหามันไปหามันเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือไอ้เราจะได้เป็นฮีโร่ เผื่อกูจะได้ขอตังค์เขาสัก500 1,000งี้ตังค์กูไม่มีเฮียไปตามกลับไปกลับไป
ได้กี่บาทดิ
นู่นไป
ได้เรื่อยๆไอ้เหี้ย ตอนนี้มี140,000แล้ว
พี่ฮับพี่ฮับ
ก็
พี่ฮับ ผมขอตังค์หน่อยสัก1,000ได้ป่ะครับ ตังค์ผมไม่มีแล้วครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณครับพี่ พี่ไปไหนครับเนี่ย
เนี่ยตีมึงซื้อใบนั่นได้เลยเนี่ยใบพกอาวุธเขาเฮียเลยนะเลยฮะ
เออรอก่อน
พี่มีแก๊งมีเพื่อนไหมครับ
มีอยู่ครับ
แก๊งพี่ใหญ่ป่ะครับ
มันเป็นทีม แก๊งยังไม่มี
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ผมได้กินข้าวแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยยกล้อคำหน้ากูเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ ไปไป
ออกเงินไอ้เหี้ย
เออกูได้ตังค์ละ1,000ไอ้สัตว์
มึงต้องไปคุยขยะกูไอ้เหี้ย
มึงต้องเป็นคนขยะนะ
พากู พาเออ
อย่า
พากูไปทำงานหน่อยดิไอ้เหี้ย กูรู้สึกกูไม่มีอะไรเลยตัวกูโล่งๆเลยสัตว์
เดี๋ยวไปเห็นไอ้นั่นว่ะไอ้เกาะไอ้ตรงเกาะฝั่งขวาไปเก็บลูกพีชอะ รอบนึงได้10,000 15,000มั้ง
ใช่เลยวะ
เออเก็บไว้ครบ30ลูกแล้วเอาไปคั้นจะได้15น้ำคั้นแล้วก็ไปขายได้15,000ต่อรอบ
เฮ้ยเฮ้ยตะบัสไปทำดิ
ไม่ต้องรับอาชีพอะไรเลยแค่ไปเก็บมาแค่นั้นเอง ทับแล้วอย่าให้มันลุกอ่ะทับไปเลยอ่ะ
เฮ้ยใครวะ ใครวะ
ใครวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับพี่เออพี่เก็บพิษเก็บลูกพิษตรงไหนพี่
ตามมาฮะ
เออไอ้เหี้ยมีเจอคนมีประโยชน์หน่อยไอ้สัตว์โชเฟอร์กูไม่มีรู้เรื่องอะไรเลย
กูก็เพิ่งมาก่อนมึงไม่กี่นาทีเองครับ
ไอ้เหี้ยเจอคนก็ไม่ถามอะไรเลย
ขี่ตรงไปเรื่อยๆเลยฮะมันอยู่ข้างในขี่เข้าไปข้างในสุดเลย
โอ้เหี้ย เส้นทางวิว
โอ เคครับขอบคุณมากครับพี่
ตามทางไปสุดเลย
ครับขอบคุณครับ ไอ้สัตว์ไอ้ทางเหี้ยมาดมตูดกูเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยขี่ดีๆมึง ข้างในสุดเลยเข้าไป ลึกๆสุดซอย ไหนวะ เหี้ยซอยไหนที่นี่
ซอยไหนเป็นซอยไหนวะไอ้เหี้ย
ก็ต้องเติมน้ำมันแต่มันก็ได้คุ้มอยู่นะ
มา
นี่ไงลูกพีชนี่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 ทิ้งให้ละ ไป
โอเค
ไปพีที่มันจะมีพีสลับคันน้ำแล้วก็พีสลับเก็บด้วย มึงก็ไปต้องเป็นพีที่สลับเก็บด้วย
พีชส้มลูกสีส้มส้ม
เดี๋ยวกูบอกไอ้อันไหนสัตว์เอ้ย
ที่มันอยู่ ลึกสุดใช่ไหม
เออลึกสุดเลย
เออ แล้วอันที่อยู่ในเมืองก็คือไว้คั้นน้ำใช่ป่ะ
ท้าย
ที่อยู่ข้างในเนี่ย
อันสุดแบบอะคือเก็บ
เออมันมีสามอัน
ก็ ทางจะสุดแบบทางจะสุดแบบก็เป็นคันเสร็จขาย
อ๋อ อ๋อมันมีสามอันนี่ก็คืออันตรงกลางคือคั้นส่วนอันแรกคือขาย
เออ เออเออนั่นแหละ
โอเคเข้าใจละ
เก็บให้ครบ30อันด้วย
30 อันเลยวะ ไปเราไปเก็บลูกเพชรกันดีกว่า
ในนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันได้ไงวะ
โอ้โหเพียบเลย
ก็มีนี่
ถ่ายเฮียอะไรเนี่ยเอา แล้วกูเป็นอะไรเนี่ย เออนี่เจอละ อ๋อเป็นต้นนี้เนี่ยโอ้เซ็กซี่จัง เก็บเกลียวฮะเก็บเกลียว
เออ อ๋อ
เฮียอุ้ยสัตว์มันไส้ไปเฮียเอ้ย
โอ้ที่เก็ บลูกพีชอีกนะเนี่ยกว่าหมอจะถึง
เอ้ยเฮียไอสัตว์แล้วตัวเฮียอะไรเนี่ยมา
แค่ แค่กระโดดข้ามหัวเองตาล
ไอตัวเฮียอะไรมาตอดกูเนี่ยไอสัตว์ซอมบี้เหรอ เออได้เวลากดเรียกหมอไอสัตว์หมอ ไอเฮียหมอคุณได้รับสาย โอเค คุณได้กลายเป็นมอบตำแหน่งแล้วเออกูมอบแล้วไอสัตว์ซอมบี้เฮียนี่มา เฮ้ยกูเก็บของได้แค่นิดเดียวเองไอสัตว์ตังค์กูไม่มีถ้ากูมีตังค์เยอะกูจะไม่ว่าอะไรเลยไอสัตว์
ไอ้เหี้ยมันมีปืนมีปืน
ตายซะไอเฮียฆ่ามัน ฆ่าไอเฮียนั่นฆ่าไอ้ดำไม่ตายมันฆ่าผม มันฆ่าไอ้ดำพี่ไอ้ดำมันฆ่าผม ไอ้ดำมันเล่นมั่วพี่มันฆ่าผมอ่ะขับรถชนผมอ่ะ
นะครับ
ไอ้ดำมันฆ่ามั่วพี่แจ้งตำรวจเลย
อ๋อ
ไอ้ดำอีกแล้วอ่ะ
อุ้มซอสไม่ได้
ต่อไปเบตีมั้งนี่เฮียไม่ใช่ดำหรอกเฮีย
เรียกหมอยังครับพี่
กดแล้วครับพี่ แต่มันไกลอ่ะ เงินผมก็ไม่มีสักบาทผมเพิ่งเข้ามาเนี่ย เอ้ยแม่งขับรถชนผมเลย
เรียกหมอยังพี่
กดแล้วครับ
คนเมืองนี่เนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละพี่ไอ้นี่แหละไอ้ผู้เล่นใหม่นี่แหละ
กี้ อีกคนหนึ่งครับขับรถคันสีขาวครับผมมาด้วยกัน
มึงแหละไอ้สัตว์ เฮียใครกระทืบกูอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
สงสัย
เออต่อย
ผมมาด้วยกันครับเมื่อกี้
แล้วตอนนี้
มันแหละพี่มันอ่ะ
คนที่ชนนี่หนียังอ่ะ
ไอ้นั่นแหละพี่
ไปแล้วครับเขาชนผมแล้วรถผมก็กระเด็นไปด้วยครับเมื่อกี้ส่วนกัน
ไอ้สัตว์ตอแหลไอ้เฮียชนกู ไอ้เฮียไอ้แม่
ต้องบอกตำรวจแล้ว
แจ้งให้ผมเลยผมแจ้งแน่ไอ้เฮียนั่นแหละ
มันเซิร์ฟนี่ตำรวจดุนะใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรกันวะ
แค่นี้แค่นี้
เห็นคนขับรถสีขาวเมื่อกี้ไปไหมครับรถ
กูเด็กแรก
คันแรงๆหน่อยครับ
ไอ้เฮียกูเกลียดความตอแหลไปสัตว์ฆ่ากูแท้ๆไอ้เฮีย
เห็นคนขับรถคันสีขาวๆไปเมื่อกี้ไหมครับ
จริงเหรอมันตอนมันฆ่าพี่มันฆ่ามึงไงไอ้ตาล
เออไอ้เฮียไม่ขับรถชนกูไอ้สัตว์
ใคร
ไอ้เฮียนี่แหละไอ้ตาบ้านนี่แหละไอ้ส้นตีนเนี่ยนะ
เออไอ้เลวเนี่ย
เอ้แล้วก็ไปตอแหลเขาว่าไอ้คนนู้นคนนู้นคิดว่าเขาจะเชื่อดิไอ้เฮีย
ทุย อ้าวจบแล้วมึง
อ้าวไอ้สัตว์เออ
กดเรียกหมอไปยังครับ
ควยเออ พกปืน
ฮัลโหลครับกดเรียกหมอยัง
กดไปแล้วครับกดไป3 รอบแล้วครับ
หมอไม่มาสิ จะเกิดเองแล้วเนี่ย
หมอสองคนเองอะน่าจะนานอยู่
อ๋อมีหมอสองคนเข้าใจละ
ถอดใจแล้วผม พี่ยิงไอ้ดำให้ผมหน่อยมันฆ่าผม
นู่นนู่นนู่นไอหานู่นนะไอ้นู่นนะ ไอหานั่นน่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ชุดผู้เล่นใหม่น่ะ
ไอ้นั่นไอ้เลวนี่แหละ
มันฆ่ามั่ว
ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ
เก็บไปเลย
คุณทำอย่าง
เมื่อกี้เขาขับรถมาชนผมครับผมมาด้วยกัน
คุณทำไม่ผมเห็นอย่าตอแหล
ไอ้เหี้ยตอแหลไอ้สัตว์เห็น
เขา
คุณ
คนเห็นทั้ง
ก็อยาก
ทำอย่างนี้ได้
เซิร์ฟ
ให้ผมไปด้วยเขาอยากให้ผมไปด้วย
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ขโมยเซิร์ฟขโมยรถเพื่อนขโมยรถคนอื่นอีก
เออไม่ไหวเลย
เฮดทูตำรวจขับไล่แม่งขับหนี ไอ้สัตว์โดนยัด
เร็วมาก
เอออย่าโดนยัดข้อหาเลยมึงไอ้สัตว์
โดนแน่ๆชิ
เหี้ยกูเกิดได้กูแจ้งตำรวจแน่ดำ
มึงไปเนี่ยมึงไปหน้าสอนอมันจะมีแบบเขียนแบบโทรไอ้เนี่ยไปแบบมันไปทำแบบอะไรตำรวจอะ ทำเขาเรียกว่าอะไรทำคดี
เออลงบันทึกประจำวันนะ
เขียนแบบเขียนอะไรเออลงที่ประจำวันไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แหละเนี่ย
เออใส่มันในปอนฆ่ามันดิเหี้ยจะได้รู้ถึงความทรมานไอ้สัตว์
อะไรจะมาต่อยอะไร
เอาซ่าซ่าซ่าไอ้เหี้ยซ่า
เอาละตอนนี้กูมีใบ อนุญาตแล้ว
อะไรต่อใช้ปืนได้ยัง
ฮะ ใช้ได้แล้ว
ไอ้จะต่อยอย่างเดียวเลยเอ้ยต่อยกันมั่วตัวไม่ได้นะเว้ย
เออเหี้ยเรื่องโคตรมั่วนะไอ้สัตว์
เออ roleplay เหี้ยอะไร
โลปีบ้านป้าขับรถกระแทกหัวกูตายไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ปอนฆ่าแม่งดิไอ้เหี้ย แล้วกูจะทิ้งไว้นี่แหละ
เฮ้ยอย่าต่อยกูอย่าต่อยกู
มา
หมอมีสองคนใจเย็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เอ๊ะโดนใครนะใครมานะ หมอป่ะ
หมอครับชุบเพื่อนผมหน่อยครับหมอ
มาแล้ว
โทษโทษเมื่อกี้รถตกน้
เออไม่เป็นไรครับพี่จะเกิดเองอยู่แล้ว
เออตื่นมาจะมาเมาหน่อยนะเพื่อน
โอเค
ำอะไรนะ
เปล่าเปล่า
หมอผมไม่มีตังค์อ่ะ
มีค่าจ่ายก็ได้ครับ มันบิน auto นะ
โอเคครับผมขอบคุณครับหมอเอ้ยซอมบี้ต่อยไอ้สัตว์เอ้ยซอมบี้ต่อยกูไอ้สัตว์ปอนกูหนีไม่ได้กูหนีไม่ได้ไอ้สัตว์
ระวังซอมบี้เด้อ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปวิ่งไป
เหี้ยซอมบี้
มึงวิ่งวิ่งไปมึงวิ่งหนีตายไปแล้วมึงกดตัว มึงวิ่งไปแล้วมึงกดตัวซีดูหลังมันจะเหมือนฉากหนีตายไอ้เหี้ย
มันมาแล้วเหี้ยซอมบี้มาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่
โอ้ย
ไม่เก็บลูกพีชเหรอ
กูไปเก็บขี้แม่มึงก็กลางแล้วไอ้สัตว์กูจะเอาแม่งให้ตายไอ้เหี้ยกูมีปืนไอ้หัวแม่งไอ้เหี้ย โอ้ยซอมบี้วิ่งไล่ตูดกูไล่ไอ้สัตว์ ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ ไอ้สัตว์ซอมบี้เหรอ มาดิ
จริงๆแล้วไอ้ปอนไอ้รันประสาทแบบวิ่งหนีซอมบี้แล้วเราไม่เห็นที่อะไรกับมัน
มาดิซอมบี้
มันก็เห็นผีแล้วเราไม่เห็นผีกับมันนะ
มาไอ้สัตว์ซอมบี้กระโดดมาไอ้สัตว์เข้าไปไหมไอ้เหี้ยมาเข้ามาในไฟสิไอ้สัตว์ไม่เข้าไอ้เหี้ย โอ้ยกูทำเหี้ยอะไรไม่สะดวกเลยสัตว์เหี้ยเออขายได้สัตว์โอเค มีรถป่ะปอน
บรรยากาศกำลังดีอะ
ปอนมีรถป่ะ
ไม่มีอ่ะรถแม่งทำรถกูหายไปเลยเฮีย
ไอสัตว์ต่อยซอมบี้กันดิไอ้เหี้ยสัตว์แม่งไอ้หาไล่กูยันแหละไอ้สัตว์
ออกจากเกาะนี้ก็จบแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย กูดูเลือดยังไงวะ
เดี๋ยวขอไปดูระบบเซิร์ฟนั่นก่อนนะเว้ยเซิร์ฟเราก่อน
ได้แล้ว
ใส่มาใหม่เฮียโคตรหรูอ่ะ
เลือดกู มันมีปัญหาเอ้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ที่ต่อยกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามึง แค้นกันก็ไปฆ่ากันอยู่เซิร์ฟนี้นะ
ทุเรศว่ะไอ้สัตว์ทำตัวทุเรศว่ะไอ้เหี้ยมานี่ดิส้นตีนหมาไอ้ควาย วิ่งมาไอ้สัตว์มึงวิ่งมาดิไอ้ดำ มาต่อยกูตัวตัวดิไอ้เหี้ยเล่นหลังเหรอไอ้ส้นตีน มาไอ้สัตว์ สัตว์ซอมบี้ก็วิ่งไล่กูไอ้เหี้ย2 โลไปแล้วหมอใครตายไอ้เหี้ย <laughs> บรอเตอร์ สิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่คือจิตวิญญาณ เป็นเหี้ยอะไรกัน สัตว์ สัตว์ กินเฟี้ยวไอ้สัตว์สัตว์ สัตว์ ขออีกหมัดเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ยสัตว์ สัตว์ สัตว์ไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้เหี้ย สัตว์แตกไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์ กูจะทิ้งไว้นี่แหละ ฮ่าฮ่าแตกไอ้เหี้ย เด็กหาว ไงล่ะปวนแมป
ไอ้เรื่องนำทำอะไรแกวะเพื่อน
ออกไปแล้วไอ้เหี้ยโดนกูต่อยตายแล้วออกไปแล้วไอ้สัตว์